สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับสำหรับการนอนเนี่ยอย่าหันหัวไปหา3สิ่งนี้อย่างเด็ดขาดครับ ต้องขอบอกก่อนครับว่าคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้คุณนะครับจะทำให้ห้องนอนเนี่ยสงบร่มเย็นน่าพักผ่อนแค่ไหนนะครับผมหรือว่าหันไปทางทิศทางที่เป็นมงคลแล้วก็ตามครับแต่ห้ามหันหัวนอนไปหา3สิ่งเหล่านี้ครับอาจส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยดูแย่ลงไปได้เช่นกันครับ หลักการนี้นะครับเป็นการยึดหลักตามวิชาชัยภูมิศาสตร์ครับที่มีปรัชญาในทางเทวนิยมเป็นเกณฑ์สำคัญซึ่งหลักเทวนิยมนี้นะครับได้กล่าวถึงข้อดีในการหันหัวนอนไปในทิศทางต่างๆเราเริ่มจากพาท่านเนี่ยไปรู้จักกับความหมายในการหันหัวนอนไปในทิศทางต่างๆตามความเชื่อเทวนิยมกันก่อนครับ ข้อที่1ครับการหันหัวนอนเนี่ยไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับการหันหัวนอนไปทาง2ทิศเนี่ยจะทำให้มีการประกอบอาชีพสัมมาอาชีพต่างๆเนี่ยแสวงหาทรัพย์ได้ดีครับเลี้ยงดูบริวารคนรอบข้างได้ดีหลุดพ้นจากความยากจน ข้อที่2ครับทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับการหันหัวนอนไปทาง2ทิศนี้นะครับผมจะทำให้สามารถดูแลทรัพย์สินได้อย่างดีครับและมีความมั่นคงในการครอบครองหลักทรัพย์ เราไปดูทิศต่อไปนั่นก็คือทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองครับหันหัวนอนไปทาง2ทิศนี้เนี่ยจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในการติดต่อการค้าต่างประเทศครับผมเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยจะราบรื่นดีครับรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง มาดูทิศต่อไปครับนั่นก็คือทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองครับหันหัวนอนไปทาง2ทิศนี้จะทำให้ประสบความสำเร็จในการศึกษาครับเป็นผู้ที่มีศีลธรรมอันดีงามครับคบหาสมาคมกับคนดีเป็นผู้มีสติในการทำงานคิดดีทำดีห่างไกลจากอบายมุขทั้งปวงครับ เอาละครับเราไปดูตำแหน่งที่ตั้งจากแผนผังภายในบ้านกันบ้างครับว่าห้ามหันหัวนอนเนี่ยไปทาง3สิ่งเหล่านี้ครับ ข้อที่1ครับห้ามหันหัวนอนไปทางห้องน้ำห้องส้วมครับผมซึ่งหัวนอนเนี่ยชี้ไปทางห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยจะทำให้เสื่อมลาภเสื่อมยศครับหน้าที่การงานไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรถูกติฉินนินทาลูกน้องบริวารเนี่ยไม่ให้ความเคารพยำเกรงครับสุขภาพเสื่อมถอยแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงในการหันหัวนอนไปทางทิศดังกล่าวนะครับ ซึ่งหากเรามองในแง่มุมอื่นนะครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าการหันหัวนอนไปทางทิศดังกล่าวเนี่ยนะครับผมจะทำให้ขณะที่เรานอนหลับอยู่ร่างกายของเราเนี่ยมีโอกาสได้รับความชื้นครับอากาศที่ไม่สะอาดตลอดจนกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมีผลกระทบทั้งสมองทั้งระบบต่างๆภายในร่างกาย มาถึงข้อที่2ครับห้ามหันหัวนอนไปทางห้องครัวครับผมจะทำให้เงินทองรั่วไหลครับกิจการงานที่ทำเนี่ยเกิดความติดขัดธุรกิจมีปัญหาครับครอบครัวหาความสงบสุขไม่ได้บริวารเนี่ยจะนำความยุ่งยากมาสู่เราครับสุขภาพเสื่อมถอยจึงควรหลีกเลี่ยงการหันหัวนอนไปทางทิศดังกล่าวครับ แต่หากเรามองในมุมอื่นนะครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าการหันหัวนอนไปทางทิศนี้นะครับผมขณะที่เรานอนหลับอยู่ร่างกายของเรามีโอกาสได้รับเขม่าวควันตกค้างอากาศไม่สะอาดครับแล้วก็มีกลิ่นไม่พึงประสงค์มีผลกระทบต่อทั้งสมองและระบบต่างๆภายในร่างกาย ข้อที่3ครับอย่าหันหัวนอนไปทางฝาผนังที่มีรอยแตกร้าวครับหัวนอนชี้ไปทางผนังที่มีรอยแตกร้าวเนี่ยจะทำให้เกิดการเลิกลาหย่าร้างครับครอบครัวมีแต่ความแตกแยกความคิดเห็นไม่ตรงกันครับมักจะเกิดโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อกระดูกครับจึงควรหลีกเลี่ยงการหันหัวนอนไปทางทิศดังกล่าว หากเรามองในแง่มุมอื่นนะครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าการหันหัวนอนไปทางทิศดังกล่าวนะครับผมในขณะที่เรานอนหลับอยู่นั้นจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะจดจำภาพผนังที่มีรอยแตกร้าวนั้นไว้ในความทรงจำครับ และเมื่อจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเห็นสิ่งที่แตกอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยจะทำให้ในใจเนี่ยมีแต่ความรู้สึกไม่มั่นคงครับ ทราบดังนี้แล้วนะครับเราก็ควรจะปรับเปลี่ยนทิศทางการนอนให้เหมาะสมครับรวมทั้งหลีกเลี่ยงการวางหัวนอนเนี่ยไปใน3ทิศดังกล่าวด้วยนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับจากอาจารย์พรหมเมธวาสุเทพและ dailynews.co.th ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยกดติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ